สวัสดีครับ พบกับหำสุย CHANNEL นะครับผม มาอีกแล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เมื่อวานนี้เหนื่อยมาก เร่งงานครับเมื่อวานเร่งงาน โอ้กองมัว เมื่อวานเร่งงานครับ เมื่อวานเร่งงาน วันนี้เข้ามาตักเมื่อวานได้ร้อยยี่สิบแปดกิโลนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการตักบักไม้ครับแล้วพ่อป้าบักไม้ครับ เมื่อนี้คือว่า แต่ว่าหนักอยู่ ย่างขึ้นภูครับ มื่อนี้บัก เมื่อวานนี่ขาตำรถครับบักบ้าสิออก เก็บหลาย นี่นะผม เก็บกระดกครับ นี่นะครับผม
อย่าตาย
เมนพุ่มเป็นพรวงอยู่นะครับ แม่เบิร์ดครับพี่น้องนะ
มันไม่ง่ายเบิ่งเอารถ
ครับคันไว้ใหญ่นี่อู้ ครับ
เขียวๆตรงนี้
บลูเบอร์รี่ครับวิธี มาเขียวนะครับ อันนี้คือหน้านะครับ มากันทีมงานเดียวกันนะครับ อันนี้ว่าเรื่องตักไม่เพื่อนไม่ต้องเว้าหัวนะครับ ผมเพื่อนตักได้สามสอบผมตักได้สอบนึงนี่แหละ นี่ครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หำสุยเนี่ยเด้อครับเด้อกับเพจบักหำสุยพาทำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเวลาพักสองนาทีเพื่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง ต่อจากนี้ผมก็ยี่ฟ้าวไปตักนะครับ ว่าตอนนี้กันหากะ เก้าโมงสิบนาทีมาเบิ้งมาเบิ้งโซนบนนี้ครับเบิ้งโซนบน นะครับ เปิดเรทที่ร้อยแปดสิบ ถ้าแบกไปอ่ะ อันนี้เบิ้งลุงครับมาเบิ้งลุง มาดูปลาของลุงครับ นี่ครับผม ห้างนะครับห้างห้างห้าง นะครับผม
เดี๋ยวเขาไม่เห็นข้างน้ำเหรอ
ครับ
ก้อนนี้
แห่งงามครับเพื่อนว่าแห่งงามแห่งงาม ลุงว่าแห่งงามครับลุงว่า อ่ะหยิบให้เรารอดิ มา หันหน้ามาหันหน้ามา แกะ นี่นะครับผม ไปแล้วนะครับขออนุญาตไปตักก่อนครับเดี๋ยวตอน ตอนถอยนะครับตอนค้น เดี๋ยวผมเสีย แม่นครับมื้อนี้ผมที่เปิดเรทไว้ร้อยแปดสิบพูดดิ ว่าตักได้มือละร้อยนึง มื้อนี้เก็บหัวเข้าครับมื้อเนี่ย เมื่อวานนี่เป็น ไปตำอันไทย กระบะนะครับ กระบะบุ้มเลย เข้าโบ้เป็นอย่างครับแตก <laughs> เก็บหัวเข้าเลยมื้อเนี่ยเป็นแผลเลยเข้าแตก ไปครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปตักก่อนนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นเรามาเจอกันนะตอนทอยตอนแบกนะครับผมมีรถเทรลเลอร์คันนึง ทีมงานผมนะ ทีมงานผมมีรถคันเลอร์เทรนนึงนะครับผม ไปไป
กระทิ้งเนี่ยซ้อนหากันเนาะเนาะ
มาแล้วครับกำลังจะไปหาป่าบักไม้ใหม่นะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ผมขับรถมือเดียวนึงก็ได้
รูด
อย่าจื้อ
มันรูดขี้หินเพิ่ม อย่างน้ำนอก
ขับมือเดียวโดนครับ
น้ำนอกจะรูด
โดนแล้วผมมา
ปล่อยไป
งานงานหิน
หน่อย
ดีแล้วดีหลายเติบคำเป็นอังกะ ล่านี่จัง
อังกลาแห่งนี้จังเด้อ
จังต้นไม่มีอะไรเนี่ย
<laughs>
โชคดีหลายเติบเท่าไหร่หรอ
มันก็เหยียบหินดังเครื่องเครื่องไม่เรื่อยน้องก็ไม่ได้เอะใจเนาะรถมันก็ดังตลอดเว้ย ผมขับมาผมก็ไม่ได้เบิ้งครับพอซ่องกระจกเบิ้งท่าน
ถึงวันไหนได้ขึ้นได้
โซเฟอร์บรรท่วงครับ
เพราะแต่มันแข็ง
เห็นแต่ไงกึบรถยุ่งคางอ่ะ <laughs> อยู่ขนาด <laughs> โอ้ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงครับผม
ยางแตก
เนี่ยที่เสร็จละ อย่างวะ ตึบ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 
ขึ้นใส่ขึ้นไทยพี่ก็ได้วะเนี่ย
เอออย่างมาส่งของลืบลืบอยู่เนี่ย
ได้แล้วบ่
ตอนนี้เวลาจะสี่โมงแล้วนะครับ
โอ้ยก็เฮ็ดมาใส่มันละ
ได้สุดพุ่นแล้ว
โอ้ย ว่าไง
มันก็มันคือรถไฟ
บักดีนะครับได้บักได้บักไม่อยู่ก็บ่ปันไหนนะครับมื้อนี้นะ
นี่ขึ้นได้จังไหนเนี่ย
นี่คือเรื่องไหนเลยขึ้นพลาสติกด้วยเนาะ
ไม่ใช่ไปหาปลาบักไม่ตัวนะครับ มื้อนี้ก็ฮะ
พลาสติกมันขึ้นพลาสติก
เนี่ยฟังเนาะ
สร้างกำลังฟังนอนอยู่
เออ
รถยางหัว
เจ้าเมียเจ้าเมีย
ขอยาก่อน
อัดยาก่อน
ขอยาขอยา
เอายากันที่มีแหงหมุน โอเคครับ
เอาไปเลย
เอาไว้ดีๆนะ
เนี่ยผมไปแล้วครับ
หายไม่ได้เนี่ย
ไป
ไฟลงมาอย่างนี้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนกันเลยเปลี่ยนจากน้อยแล้วก็ค่อยชิมันนั่น
เนี่ยเราพูดเนี่ยเราอะไรของเยี่ยมว่องมัน
ค่อยเซียนไปหาปลาไม่ครับไม่รู้ว่าที่ใดบ้างมันเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่ได้เพิ่มมาเพิ่ม
อย่างไม่
มีก็ได้ตุ่นท้องมาแล้วนะครับ บ่บ่
เอาเอาเอาแม็กออก
บ่น่าจะฮอดร้อยบ่มื้อไหนฮอดบ่
เอาแม็กออกนก
ร้อยว่าเหลี่ยน้อยบ่
เอานี่มาใส่ดีกว่า บอกมันได้เจ้า เออง่ายเลย ไหน
นี่ก็
ล้อเต็มอยู่คนน่ะ
อย่างนี้เปลี่ยนล้อหลังไหมบ่ได้บ่
มันก็พอดีต้องก็คือหมูตัวไปเลย
บ่แล้วทั้งนั้นบ่คือกันเนาะ
ฮะ
แก้มคนละแก้มที่ว่าเอียงแรงแง่งบ่ขับเนี่ย
โอ้
นี่
แม่นเดีย
บ่คือกันดี
ฮะ
ยางหน้ายางบาง
ห้าสิบมือเนาะ
แก้มคนละแก้มผมยี่ว่าอย่างนี้พี่ขับได้บ่พวกนี้อันนี้เขาได้ไหนแก้มเขาได้ไหน
ขาจากที่เออต้องเปลี่ยนไปทางนั้นเนาะ
แก้มชมพูอะ
ได้การแล้ว
ยี่สิบ
เอาชิมรถรอบแม็ก นกไป
สิบแปดสองสี่ห้า
เอียงไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยังเนี่ยสองสี่ห้า
สองสี่ห้าสี่ห้าหนึ่งแปด
นี่สองหนึ่งห้า คนละยางครับพี่น้องไงเบิ้งอย่างรถ
จากแก้ม
สองสี่ห้าสี่ห้าหนึ่งแปด
เบิ้งเอาล้อเบิ้งเอาล้อ เบิ้งเอาล้ออะไรมาให้ผมครับพี่น้องไงเบิ้งเด้อ มึง
หลอกไง
รถกูสิบ่เอียงแรงแง่งหัวพี่น้องจะเบิ้งให้คอยขี้งเลยวะเนี่ย โอ้สมส่งกับยางอะไรอีหลี
อะไรวะ
โอ้ยรถที่ว่าทางนี้
เอาคนอ้วนมานั่งนี่เอาคนจ้อยไปนั่งนั่น
เออ อันสร้างมานี่นะ
หลอกว่าทอกัน
บอกลูกพี่เลย
เอาครับอ่ะ
มันตำมือ
บอกคนหาโอ้ยรถขาปี
เดี๋ยวมาร่วมกันครับมื้อนี้คือที่ ในฮอต
ต้องตำประตูนั่นน่ะ
พอร้อยป่ะเฮาเนี่ย
แล้วก็ผู้หญิงนั่งที่ตำมือท่าน
ครับไปเอาหาตามหาไม่ได้ฮอตร้อยนะครับ
เอารอบแม็กออก แม็กทางนั้นออกมันไปอย่างไม่เลย
ฮอตร้อยกิโลนะครับวันนี้นะวันอยู่ในอังกาลานี่
โอ้ยบ่เนี่ยได้มัน
ยางเรายังไม่แบนเลย
อ๋อขึ้นไปรถ
ต้องรอให้
อย่างนี้เนาะ
ต้องรอให้ตัวนี้นะครับ จะลอยนะครับ นี่นี่นี่ ต้องรอให้ตัวนี้นะครับเนี่ยมันต้องฮอดเพื่อน ซูมือต้องฮอดเพื่อนทุกวัน
เอาลงไม่จ้า
ไปขออนุญาตไปหาปากไม่ก่อนนะครับ
เอา
มันจะถิ่มแล้วบ่
ซ่อมเสร็จแล้วนะครับรถเราตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับ เล็มเล็มสายเล็มครับสายเล็ม เล็มเล็มครับ
พอได้เล็ม
สายเอาแท้
จะจะเล็มเอาคนละสอบนะครับ
สายเอาแท้
เอาพอได้เล็มครับ
พอได้เล็ม
พอได้เล็ม
ฮะ พอพอได้เล็มตึงเลย เล็มเอาให้พอ ไปไป ส่งเสียงดังนะครับ นะครับผม มาลุ้นกันว่าต่อนะครับ ว่าเราจะเอาถึง เราจะได้ถึงร้อยกิโลไหมวันนี้ วันนี้วันดวงซวยนะครับ ขออนุญาตไปตักก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเอารอบนี้ไปเจอกันที่ ไปเจอที่ช่างหมักไม้เลยนะครับ ผมขออนุญาตตักก่อนนะครับไม่มีเวลาถ่ายทำให้ดู วันนี้ต้องเร่งเลยนะครับ เอาหมุนปลาเข้าไป
โอ้อยากแก้แพ้นี่อยากหลับ
ไปแล้วนะครับกลับบ้านเราแล้ว
โอ้ยบ่ฮอดร้อย
กับตาช่างนะครับวันนี้
ขาดร้อยแล้วมัน
วันนี้จะได้กี่ร้อยไม่รู้นะครับรถก็ยางแตก
พลาด
น่าจะถึงร้อยไม่รู้
ไม่ถึง
ไปดูกันนะครับผมไปไป
ไม่ถึงหรอก
ตอนนี้ข้ามสะพานครับผมอยากได้บรรยากาศแบบนี้เลยริมแม่น้ำ
มามาให้พี่ทำไม
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานไปที่ร้านนะครับ
โอ้ไปขี่
อันนี้ผู้สาวไปตัดหญ้ามาครับผมกำลังจะเข้าแคมป์แล้วไอ้ไม่ใช่แคมป์ ตาช่างแล้วนะครับผม ไปไปถ่ายสะพานละตาลายลายให้เบิ้งซื่อๆครับ
ไปกลับที่ประมาณครึ่งถังนี่ละเอาไม่อย่างมาลายให้รถน่ะ
ขณะนี้เวลาสองทุ่มนะครับป๊อด ไอ้ยังรถคือมาลายให้มึงเนี่ย
เขาประชุมไม่ยังน่ะ
ตาย
ราคาขึ้นเด้
เปลี่ยนไหนล้อเขาน่ะ เปลี่ยนพี่เนาะ
อย่าเปลี่ยนที่ตัวเอาเอาจอลงกันนะ
นี่เหรอจอดต่อคิวนี่เหรอรถอ่ะ
เออจอตะคิววะ
เออต่อไปนี่นะ
อืม
ป๊าดรถปะเนี่ย ทีมงานนะทีมงาน รอคิวยาวนะครับผมไปดูราคากันเลยไป วันนี้นะครับ เราได้หนึ่งเรทพอดี ดูครับพี่ยักษ์รอนะฮะ พี่ยักษ์ขับรถโคตรคล่องเลยพี่ยักษ์อะ ครับรอดูนะครับ โอ้โทษครับ อย่างไรก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับมาลุ้นราคากันเลย วันนี้ว่าจะได้ถึง ถึงห้าสิบไหม ดูพี่ยักษ์ขับรถครับโคตรพิ้วเลย สูงประมาณร้อยเก้าสิบอะ เรายิ้มมาเรายิ้มมาเรายิ้มมาไม่ยักอะ ขอที่หนึ่งครับ
ครับ อะไรนะ
ขอที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
หมดแล้ว
อ๋อ จัดไป เดี๋ยวพี่ส่งไป
ขอบคุณครับ ว้ายใจเย็นอายใจเย็นใจเย็นไฟตกใจมันเลย Yes yes very good.
เรายี่สิบสามจุดห้านะเอ้ยนะคะพี่ช่างให้แล้วเมื่อกี้
ราคาราคาเท่าไหร่ครับสิบสามนะครับสิบสามนะครับ วันนี้ราคาขึ้นราคาขึ้นอีกหนึ่งโครนนะครับ
เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดนะคะลบยี่สิบสามจุดห้า เจ็ดหกหนึ่ง thank you.
ยังไม่ผิดยังขาดอะไรยังไม่
โอ้โห เจ็ดร้อยอะไร
twenty-three, twenty, now twenty-three, only twenty-three.
โอเคโอเค
twenty-three three ยี่สิบสามยี่สิบสามเพิ่นว่ายี่สิบสามหกเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด
ลบให้ เจ็ดหกเอ็ดลบยี่สิบสามนะครับ
อ้าว ยังไม่ขาดหนึ่งร้อยนะครับ วันนี้
เจ็ดสามแปดนะครับ
เจ็ดสามแปด
หาร เจ็ด หนึ่งร้อยห้า
ยังไม่ขาดร้อย
จุดสี่สาม หนึ่งศูนย์ห้าจุดสี่สามหนึ่งศูนย์ห้าจุดสี่สาม
ทุกคนนะครับ
สี่สองบางคนครับ
สิบสามบาท
โอเค
เดี๋ยวก็ขึ้นอีกครับราคาราคาน่าจะขึ้นเรื่อยๆ อ่า โอเคครับสู้ๆขึ้นจริงขึ้นจริง
เร็วครับขึ้นเรื่อย
และแขกก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้แค่หนึ่งร้อยห้าจุดสี่สาม
น่าจะถึงยี่สิบสองนี่แหละราคา
นะครับ
อยากได้ยี่สิบห้าแหละ
ๆอยากอยากโดดข้ามไปเลยครับ
เนาะอยากโดดวันนี้พรุ่งนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีกำลังใจหน่อย ไปแล้วนะครับ วันนี้ได้หนึ่งร้อยห้านะครับ
ร้อยห้าครับยังไม่ยังไม่ขาดหนึ่งร้อยครับทำแต้มครับ
ยังไม่ ขาดร้อยสามอะไรครับ ยกยกไส้ ดำมาเลย ครับผม วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หำสุยหน่อยนะครับ วันนี้ขึ้น สิบสามโครนนะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าอึ๊บโอ้ อยู่รถคันนี้ครับ บักหนายากมันใส่ก็ไม่ได้ มือนะมัน ปัจจุบันเขามันไปหาแต่เขาครับบักนี่นะ เด็กชายกินเราจะมาหอวันยามผมอยู่พี่นี่ใส่ก็ไม่ได้ว่ามันก็บ่ฮู้จักนะมัน เบิ่งน้ำไว้จำน้ำไว้แล้วครับเนี่ย ไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปล่าสายไหนไม่ยังไม่รู้นะครับเพราะป่าหมดแล้ว บ๊ายบายครับเจอกัน